ปัจจุบันประเทศไทยมีปริมาณการใช้น้ำมันเพิ่มขึ้นทุกปี และแม้ว่าเราจะผลิตน้ำมันได้เองในประเทศ แต่หลายคนยังสงสัยว่าทำไมเราถึงต้องจ่ายค่าน้ำมันแพงจัง แล้วรู้ไหมว่าเราจ่ายค่าอะไรบ้างในน้ำมันหนึ่งลิตร ราคาน้ำมันหนึ่งลิตรประกอบไปด้วยค่าต้นทุนเนื้อน้ำมันสำเร็จรูป เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งขึ้นลงตามราคาตลาดโลกและอัตราแลกเปลี่ยน อีก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นค่าภาษีและกองทุนต่างๆ ได้แก่ภาษีสรรพสามิต ภาษีเทศบาล ภาษีมูลค่าเพิ่ม กองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง และกองทุนเพื่อการอนุรักษ์พลังงาน ที่เหลืออีก สี่เปอร์เซ็นต์ เป็นค่าการตลาด ซึ่งประกอบด้วยค่าขนส่ง ค่าก่อสร้างปั๊มน้ำมัน ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าจ้างต่างๆ ซึ่งจะต้องหักค่าใช้จ่ายเหล่านี้เสียก่อน จึงจะเหลือเป็นกำไรของผู้ประกอบการครับ